คุณเกตคะ อยากรู้จริงๆเลยค่ะว่าที่เราแผ่ๆไปทำๆไปเนี่ย พวกเขามารับส่วนบุญกับเราจริงๆหรือเปล่า อยากรู้จริงๆเลยค่ะ อันเนี้ยนะคะ ก็เป็นตัวเกตในเวอร์ชั่นสมัยเมื่อก่อนเหมือนกัน คือด้วยความที่เราอยู่ทางโลกอะค่ะ ทำอะไรเนี่ยเราอยากจะเห็นเป็นรูปธรรมว่าสมมติพี่เกดให้อะไรใครไปก็อยากรู้ว่าเขาได้รับจริงๆหรือเปล่า แบบว่าฝากขนมไปให้ คุณเพนเอี่ยมสะอาดทานนะคะ ไปให้น้องเพนเอี่ยมสะอาดทานเนี่ย ก็อยากจะรู้ว่าน้องเพนได้รับไหม ก็จะโทรไปเช็ค ได้รับหรือเปล่าจ๊ะ อ๋อ พอเขาบอกว่า อ๋อ ได้รับแล้วก็จะสบายใจ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ได้ว่า รู้แน่ๆได้ว่า อ๋อ เขาได้รับของที่เราฝากไปให้เนี่ย พี่เกดก็จะสบายใจ จำเป็นจะต้องรู้จึงจะสบายใจ แต่คราวนี้เนี่ย อันนั้นคือเป็นรูปธรรมไงคะ เรามีของแล้วก็เอาไปฝากให้ เราก็เลยรู้สึกว่า อืม สบายใจละ เอาอย่างนี้ก่อน พี่เกดก็ต้องถามก่อนว่า แน่ใจไหม คราวนี้ในเรื่องของบุญกับกรรมนะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องของคลื่นบุญละ อย่างเวลาเราทำบุญ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีบุญแน่ๆ พี่เกดถามกลับเลยว่า อยากรู้จริงๆว่าเขาได้รับหรือเปล่า อ่ะ งั้นก็ต้องถามก่อน รู้ได้ยังไงว่าสวดมนต์จนมีบุญ มีบุญแน่ๆใช่ไหม มีบุญจริงเหรอ แน่ใจนะว่ามีบุญที่จะเอาไปเผื่อแผ่ไปส่งบุญให้กับเขาได้ รู้ได้ยังไงว่าตัวเองมีบุญที่จะแผ่ ตรงนี้ตอบพี่เกดได้ไหมคะ โอ้ก็ก็ก็สวดมนต์แล้วไงคะ ก็ทำสังฆทานแล้วไงคะว่ามีบุญ อ๋อ งั้นแสดงว่าเชื่อว่ามีบุญที่จะแผ่ไปได้จริงๆ เราไม่ได้รู้แน่ๆ แต่เราเชื่อว่าเรามีบุญที่จะแผ่ ถูกต้องไหมเอ่ย ดังนั้นเวลาเราแผ่ออกไปจะรู้ได้ยังไงว่าเราเขาเขาได้หรือเปล่า คราวนี้จะรู้ได้ยังไงมันคือความสงสัย แต่เราเชื่อแน่ๆว่าหลวงปู่จะจัดการให้เนี่ย มันต่างกันนะคะ เราเชื่อแน่ๆว่าเรามีบุญ แต่ถ้าสมมติเราจะแผ่บุญแต่เรายังไม่เชื่อเลยว่าตัวเรามีบุญหรือเปล่าอะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วจะเอาบุญที่ไหนไปให้ พี่เกดถึงบอกว่า เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราแผ่บุญไปเขาได้จริงๆ พี่เกดต้องเริ่มต้นตอนตั้งตั้งแต่ตอนก่อนที่จะแผ่บุญแล้วกัน รู้ได้ยังไงว่าตัวเองมีบุญ หรือเชื่อและมั่นใจว่าตัวเองมีบุญ ดังนั้นอันเนี้ยก็เหมือนกันเลยค่ะ เช็คเช่นเดียวกัน สมการเดียวกันว่าจะรู้ได้ยังไงว่าเขารับได้ได้รับบุญไหม เราก็ต้องเชื่อและมั่นใจได้แน่ๆว่าหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยจะเป็นคนที่ช่วยนำบุญอันเนี้ย เอาบุญบารมีของท่านผ่านรูปนามของเราแล้วแผ่ออกไป พี่เกดใช้ความเชื่อมั่นสร้างความมั่นใจในตรงนี้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราอยากรู้แน่ๆนะคะว่าเป็นแบบรูปธรรมในทางโลกอะค่ะว่าโอ้คนนี้เขาได้ขนมจากเราจริงไหม คนนี้เขาได้ของฝากจากเราจริงไหมเนี่ยเราเช็คได้เรารู้ได้จากการสอบถาม แต่คราวนี้พอเป็นโลกของวิญญาณนะคะ เราสอบถามไม่ได้เขามาตอบเราไม่ได้ แต่พี่เกดก็จะต้องถามกลับไปอีกว่าในเรื่องของโลกของความเป็นจริงเรามีสิ่งของที่จับตั้งต้องได้เราเห็น คราวนี้ในเรื่องของบุญที่เราจะแผ่บุญเนี่ยมันจับต้องไม่ได้ พี่เกดก็ต้องถามตั้งแต่แรกเลยว่ารู้ได้ยังไงว่าตัวเองมีบุญไปไปแผ่ให้เขา ก็ก็หนูทำบุญไงคะหนูเชื่อว่าหนูมีบุญบุญหน้าตาเป็นยังไงคะแล้วรู้ได้ยังไงว่ามีบุญตรงนั้นไปแผ่ได้ แอบเห็นอะไรไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันต้องกลับมาตรงนี้ก่อนเราเชื่อว่าพอเราสวดมนต์แล้วเรามีแสงสว่างแห่งบุญเรามั่นใจว่าเราสวดได้ดีจนเกิดแสงสว่างแห่งบุญเราเชื่อมั่นในคำสอนของหลวงตาม้าว่าไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะและให้เชื่อหลวงตากับหลวงปู่อย่างเงี้ยถ้าสมมติให้พี่เกดแชร์ไอเดียนะคะว่าเราจะรู้ได้ยังไงคะพี่เกดรู้แน่ๆว่า หลวงตาไม่หลอกพี่เกด พี่เกดรู้แน่ๆว่าคำสอนของตาของหลวงตาคือของจริงคือเรื่องจริงคือทำได้จริงและเกิดผลจริงนะคะจากอย่างสมมุติตัวพี่เกดเนี่ยที่สัมผัสได้ว่าโอ้ตรงนี้มีภพภูมิมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บางทีคนที่สัมผัสไม่ได้ก็มีสิทธิ์มีสิทธิ์นะคะที่จะสงสัยไม่เป็นไรแต่นั่นแหละค่ะพี่เกดก็ต้องมาแคร็กความคิดก่อนว่าหนูจะแผ่บุญ นะคะหนูบอกว่าหนูแผ่บุญออกไปหนูจะรู้ได้ยังไงว่าเขาได้รับไหมพี่เกดต้องถามก่อนว่าแล้วหนูรู้ได้ยังไงว่าหนูมีบุญไปแผ่ให้เขาได้ ตอนที่จะมีบุญมันก็ต้องเกิดความเชื่อก่อนว่าตัวเองมีบุญใช่ไหมคะเพราะในในเมื่อเราเปิดใจเชื่อได้ว่าโอ้เรามีแสงบุญแล้วทำไมไม่เปิดใจเชื่อคำสอนของหลวงตาม้าอีกสักนิดนึงที่ท่านบอกว่าเองไม่ต้องไปคิดอะไรมากต้องเชื่อและศรัทธาอย่างหมดใจว่าหลวงปู่ท่านจัดการให้พี่เกดเนี่ยถามว่าเคยไหมมีอาการเราเราจะรู้ได้ยังไงอะคะว่าเขาได้รับหลวงหลวงตาคะแล้วมันจะรู้ได้ยังไงหลวงตาบอกโอ้ยมันจะไปยากอะไรก็เราขออะไรแล้วเราได้ไหมล่ะส่วนใหญ่นะคะหลวงตาจะให้พิสูจน์อย่างนี้ว่าถ้าภพภูมิเนี่ยได้รับบุญจากเราไปจริงๆแน่จริงพรุ่งนี้ให้เราได้กินข้าวมันไก่อันนี้ก็อาจจะเป็นเครื่องพิสูจน์เนาะอ่ะอย่างสมมติในทางโลกเนี่ยเราแค่โทรไปเช็คนะตกลงเพนเอี่ยมสะอาดได้แล้วใช่ไหมน้องเพนก็จะอ้าวได้แล้วพี่เกดอ่ะสบายใจแล้วแต่ถ้าอย่างเงี้ยปุ๊บเราก็พิสูจน์แบบว่าพรุ่งนี้ ขอให้ แม่สามีพาไปกินข้าวมันไก่หรือวันนี้ขอให้ได้กินร้านยำนะคะซึ่งถ้าได้เนี่ยภพภูมิถ้าเขาได้บุญจากเราเขาจะไปดลบันดาลนะคะให้เราเนี่ยนะคะได้ไปกินอันนี้หรือได้อันนี้ค่ะก็พิสูจน์ด้วยเล็กๆน้อยๆจะได้สบายใจว่าเราแผ่บุญได้จริงเอาจริงๆนะไม่ได้เกี่ยวกับว่าเขาได้รับไหม พิสูจน์สิคะว่าเราแผ่บุญได้จริงไหมเราอยู่กับหลวงปู่จริงไหมหลวงปู่ช่วยเราจริงไหมจากตรงนี้ละค่ะแล้วถ้าเขาได้รับบุญจริงนะคะก็คือถ้าเขาได้รับแสงบุญเขาจะได้ยินคำอธิษฐานว่าพรุ่งนี้ขอให้ได้กินส้มตำไก่ย่างนะถ้าเราได้กินส้มตำไก่ย่างแสดงว่าเราหนึ่งเราแผ่บุญเป็นสองคนที่เราแผ่ไปให้เขามีกำลังและเขาได้รับตรงนี้เขาก็เลยไปเสกปิ๊งปิ๊งเพื่อที่จะส่งสัญญาณให้รู้ว่าเฮ้ยคุณพริกเฮ้ยคุณอ่า user สองแปด ดับเบิลยู นี่นะคะคุณมาถูกทางแล้วคุณต้องทำแบบนี้นะเพราะดิฉันได้รับผลบุญจากคุณ นะคะ ดังนั้นสิ่งที่พี่เกดจะสื่อในตรงนี้ค่ะ ว่าในเรื่องของบุญนะคะ การสร้างบุญการแผ่บุญตรงนี้มันเป็นนามธรรม มัน มันจับต้องไม่ได้ แต่มันเกิดขึ้นได้จากความศรัทธาเชื่อมั่นนะคะ ซึ่งพี่เกดมีความศรัทธาเชื่อมั่น ถามว่าความสงสัยมีไหม มี แต่มีใจให้กับความศรัทธาต่อคำสอนของหลวงตาที่หลวงตาบอกว่าทำไปเหอะ แผ่ไปเหอะ ยังไงมันก็ได้นะคะ แล้วเองต้องเชื่อ เองต้องศรัทธาหลวงพ่อก็คือหลวงปู่อย่างหมดใจว่าท่านทำให้ พอตอนนั้นอ่ะ พอตอนแรกๆก็ยังมีสงสัยบ้างไม่สงสัยบ้าง แต่พอตอนหลังเชื่อหมดใจเลย หลวงปู่จัดการนะคะ ไม่ว่าไปตรงไหน แม้กระทั่งทุกวันนี้ที่พี่เกดนำสัพเพแต่ละคนขนลุกน้ำตาไหลนะคะ พี่เกดเชื่อมั่นว่าหลวงปู่จะส่งพลังตรงนี้ไปให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ทุกคนก็เลยมีอาการสะท้านสะท้อนออกมาตรงนี้ นึกออกไหมคะ มันเป็นนามธรรมที่จับต้องไม่ได้ จึงต้องอาศัยความเชื่อมั่นศรัทธาและเลื่อมใส ก็ต้องถามหนูก่อนว่าหนูมีความศรัทธาเชื่อมั่นและเลื่อมใสไหม ก็อาจจะตอบก็มีนะคะพี่เกดแต่ก็อดสงสัยไม่ได้ ลองสงสัยไปด้วยศรัทธาให้มากกว่าเดิมไปด้วย แล้ววันหนึ่งหนูจะรู้เลยว่าความสงสัยมันไม่ได้มีประโยชน์ไปมากกว่าใจที่มีความศรัทธาและต้องการจะแผ่บุญอย่างจริงๆ ก็อยากรู้จริงๆพี่เกดก็ว่ามันไม่ผิดนะคะ พี่เกดเองก็เคยอยากรู้จริงๆ แต่ตัวพี่เกดก็เคยไม่ คือยังไงอ่ะ มันไม่ได้รู้จริงๆแบบเป็นรูปธรรมอะค่ะว่า hey you ฉันได้แล้วนะ ไม่ คือเขาไม่ได้มาบอกอย่างนั้นนะคะ มันอาจจะเห็นเป็นภาพ มันจะเป็นความรู้สึก แล้วพี่เกดก็ใช้วิธีทดสอบจากการที่พรุ่งนี้ขอให้มีคนเอาไวน์มาให้ ไปตรงนี้เดี๋ยวจะมีคนคนนี้มารับเรานะคะ ถ้าใครก็ตามได้บุญจากพี่เกดแล้ว ให้หาคนส่งคนมารับส่งพี่เกดไปออกทริปอะไรประมาณอย่างเงี้ย แล้วพี่เกดก็ได้ตลอดนะคะ ดังนั้นแล้วลองใช้ว่าถ้าอยากรู้จริงๆ ลองอธิษฐานถ้าได้มาจริงแสดงว่าทำได้ผลนะคะ ลองเอาไปเป็นไอเดียนะคะ ก็ point ของคลิปนี้ก็คืออยากจะ เหมือนแชร์ไอเดียว่าตัวเองเคยเป็นคนที่ขี้สงสัย แต่เวลาขี้สงสัยเนี่ยเราจะเหมือนเอากำลังของตัวเองแล้วก็คิดได้แบบคิดแบบตัวเองแบบต้องการทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นรูปธรรมจับต้องได้รู้ได้แน่ๆค่ะ แต่พอลองเปิดใจนะคะ เปลี่ยนเป็นเชื่อมั่นศรัทธาเลื่อมใสเนี่ย มันขี้เกียจสงสัยเลยค่ะ เพราะความเชื่อมั่นกับศรัทธาแค่บอกมาว่าอายาพริกเองหยิบขี้หมาขึ้นมาดม พี่เกดก็จะนึกว่าโอ้มันต้องมีข้อธรรมเนี่ยสอดแทรกไว้ในขี้หมาก้อนนั้น คือแบบเลื่อมใสถึงขั้นนี้จริงๆ หลวงตาให้ทำอะไรคือทำนะคะ อาจจะมีดื้อบ้างยกเว้นเรื่องทิ้งสามีค่ะ ก็ยังไม่ทิ้งนะคะ ถูกไล่ก็ไม่ไปด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นแล้วเนี่ยค่ะ ก็อยากจะให้ไอเดียนะคะว่าจุดใหญ่ใจความของการแผ่บุญนะคะ มันไม่ใช่บุญของตัวเรา เราจะไปน้อมกำลังบารมีรวมเราจำเป็นจะต้องมีความศรัทธาเชื่อมั่นและเลื่อมใส เราถึงจะดึงคลื่น นามธรรมของครูบาอาจารย์มาเป็นประโยชน์ได้นะคะ และถ้าจะพิสูจน์อย่างที่บอกค่ะ ลองร้องขอในเรื่องประจำวันง่ายๆ ลองดูสิคะว่าถ้าได้ตลอดแสดงว่าเป็นคนที่น้อมบุญมาเป็นและแผ่บุญไปได้ถึงจริงๆนะคะ จะได้แบบว่าคลายข้อกังขา แต่ถ้าต้องการจะเห็นเป็นภาพว่าโอ้มีผีมาเอาแสงบุญไป อันนี้พี่เกดเองก็ไม่สามารถแชร์ไอเดียได้ เพราะไม่ได้ไปถึงจุดนั้นนะคะ เพราะที่ผ่านมาคือเป็นในเรื่องของความรู้สึกมันรู้สึกได้ว่าหลวงปู่ท่านจัดการให้ อันเนี้ยมันเป็นปัจจตังก็ต้องทดสอบด้วยตัวเอง ก็อย่างที่บอกค่ะ พิสูจน์ด้วยการร้องขอดูว่าคุณภพภูมิส่งตรงนี้มาให้ได้ไหมนะคะอ่ะหวังว่าจะได้ไอเดียนะ แล้วก็ส่งกำลังใจให้ อยากรู้จริงๆ ไปทำจริงๆ ลองขอจริงๆ และถ้าได้จริง นั่นแสดงว่าทำได้จริงนะคะ สาธุ